นะ อย่าแกะเอาเกิดอย่าแกะ น้ำตุ๊กเลย
แหน่ล่มซ้ำ สบายดีพี่น้องทุกผู้ทุกคน ผิงไฟเด้อพี่น้องเด้อยามหนาวๆเผาบังคลามพร้อมพี่น้อง
สวัสดีเด้อเนาะ
สวัสดีแม่หน่อย
ยามหนาวสิ
น้องหน่อยฟิงไฟพี่น้องเอ้ย หนาวว่าซั่น ฟิงไฟไปนำเผาบังคลามไปพร้อมพี่น้องเอ้ย ยังวิทย์ยาวแหล้วบังคลามกะ หักคิดอยากพี่น้องเลยตัดมาเห็ด บ่ได้ใส่กะทิดอกพี่น้อง ให้เข้าใส่ซื่อ เฮ็ดแบบง่ายๆพี่น้องเอ้ย บ่ใส่กะทิเลย
มันใหม่ปะ ใหม่ โอ้โห
นาบ่ บ่หน่อย นาบ่
นั่งเด้อสั่งกินไข่เด้อ
ลมกะสีแห้งๆหน่อยพี่น้องก็ยังมื้อเช้าอากาศก็สิเย็นแน่ ลมพัดว้อยว้อยพี่น้อง อืม ลืมนุ่งส่งขายาวพี่น้องเอ้ย ขนลุกบ่ล่ะนี่ <laughs> หนาวบ่ บ่หน่อย หนาวบ่ ฮะ หนาวบ่ อ้าวถอดแล้วยังหมวกนะซบใส่ ซบใส่หมวกนะ ไว้ ซบหมวกใส่ได้ไหม หนาวนะซบใส่หมวกนะ บ่หนาวติ บ่ <laughs> หากระตื่นนอนพี่น้องเอ้ย หน้าเขาสวยผมก็ทันได้หวี เออ สี่ไก่สี่เป็ดไปพี่น้อง เออ เออ นั่นแหละไก่แหละ อืม ว่าว่าท่านเป็นคักพี่น้องน้องหนุ่ยนะ หาก็ได้ ปีปลายบ่ขวบ ขวบกว่าพี่น้องขวบปลาย อย่าไล่มันอย่าไล่มัน นั่งอยู่ ไล่ไก่ ตีงไข่นี่นะไปไล่ยังไก่นะ อะก้อย มาแม่ ไก่ตีเลยนะ มันสิตี ไก่สิตีนี่ นั่งลงนี่ อืม นั่งลง โอ้โหหนาว หนาวดิ บ่หนาวบ่ อือฮึ ตบใส่หมวกนะ นี่นุ้ย นี่หมวกนี่ ตบใส่ ตบใส่ได้แม่ โอ้ย ไปหัว ยัง ยังนี่นี่นะ บ่ ฮะ ยังหน่ะน่ะนะ อ๋อท่านเป็นดอกพี่น้องเอ้ย ปืนก็หางัดแถวละขั้วเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> หนาวหนาว เป็นหยัง ฮะ
มาสมัครอย่างนี้
บ่
เขาพอจะสายไฟ
เป็นหยังอยู่นี่ ฮะ อะไรนะ ว่าวอะไร ข้างบ่จัก ว่าวอะไรพังไม่จัก โอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ย อยู่ทางผู้สิหนาวคือกันอยู่บ่พี่น้อง อยู่ทางประเทศเพื่อนบ้านเฮาบ่ ทางประเทศนอกเนาะ สิหนาวคืออยู่ทางมันสปป.ลาวอยู่บ่ ทางสปป.ลาวหนาวแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ลมก็พอลม เนาะ เนาะกันหน่อย <laughs> อยากเว้าไปซังพี่น้องเอ้ย มารับมาไหล หืม ว่าอะไรเกาะ ฟังไม่จัก ฮะ ว่าอะไร ว่าอะไรเธอว่าอะไรนี่ฉันฟังไม่จักไม่รู้เรื่อง
อย่าแกะเอาเกิดอย่าแกะ
นี่ล่มซ้ำ ตอนนี้สุกแล้วพี่น้องเอ้ย เริ่มผ่าได้แล้วสังสีนะพี่น้อง ดำมาเลย ใหม่เบิดแล้วพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้อง
สบายดีละแม่แม่ก็เลยโอ้ย
อืม
เอาคลิปมาเข้าก็เลย ซื้อว่ากระลามอยู่
สบายดีพี่น้อง
อืม
บอกบังคลามสิกินบังคลามนี่นะนี่
แม่บ่าวฝั่งซ้าย
เป็นแม่ เป็นแม่บ่าวฝั่งซ้าย แม่ใหญ่น้องนุย
สุกเยอะ สุกอยู่บ่
ชุบอยู่ชุบ
สุกอยู่พี่น้องเอ้ย
เออ
ร้านน้อยกับน้ำก้นอยู่เลย
ชุบ ไอ้ร้อยอ่ะร้อยได้แล้ว ได้แล้วบ่
<laughs>
แซ่บบ่ ฮะ
เมื่อนะเมื่อพุทโทรศัพท์มันน่ะ
บ่ลอย
เต็มเลยแหละเอาโทรศัพท์
เจ้าบ่ บ่ใหญ่บ่บ่
โทรศัพท์บอกเรื่องเด้อเมื่อโทรในทางน่ะ ทางของกระไดทางขึ้นนะ
เอาพ่อใหญ่เอา
โทรศัพท์มันออกมาเลยเด้อ
ตาใจพี่น้อง
พ่อใหญ่
เออ
ลุงตุ้ยพี่น้อง
เอา
เออสบายดีพี่น้อง
หรือ หรือที่ทุกคนรู้จักในนามว่าพ่อพามพี่น้อง
ไง
<laughs> พ่อพาม
พ่อใหญ่พาม
นี่ฟาร์มมันเลยนะ
อืมพ่อใหญ่พาม
แซ่บอยู่ลุงข้าวหลามน่ะ
เดี๋ยวมากินบังคลามน้ำกันเด้อ
พอแล้ว
แซ่บแซ่บแซ่บอ่า
พี่น้องเด้อ กินบังคลามน้ำกัน เขาไหม้นี่เขาก็คอนี่
หมุดจอมากินโลด
เออหมุดจอมากินน้ำกันใส่น้ำตาลแน่
อ้าว
กะทิกับบ่มีข้าวกะทิ
สีหวานหน่อยหนึ่งพี่น้อง หันไม่ได้ใส่กะทิ
ใส่แต่น้ำตาล เขาก็คอแซ่บ แซ่บอยู่
อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง
ไม่ถือ
คันมาคลิปนี่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม สำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง ส่วนคลิปนี้ขอลาไปก่อนพี่น้องสบายดี